ถ้าคุณหน้าตาดี โลกใบนี้ก็จะใจดีไปกับคุณ เคยได้ยินไหมครับว่า เมื่อคุณสวยหรือหล่อการทำสิ่งต่างๆก็จะง่ายขึ้น เรื่องราวที่พูดกันปากต่อปากกันมากที่สุดในเรื่องนี้ บอกเลยครับว่าจริง สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการ The First Jobber รายการ Podcast ที่จะแชร์ประสบการณ์ดีๆ จากพี่สู่น้องครับ เรื่องราวของเราใน EP นี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องประเด็นว่า ความสวยความหล่อจะช่วยให้คุณได้งานหรือประสบความสำเร็จได้จริงหรอ จากบทความ Business Insight นะครับ ว่าด้วยเรื่อง 7 เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ชีวิตจะดีขึ้นถ้าเกิดคุณหน้าตาดี อย่างแรกครับ ในบทความกล่าวไว้ว่า คุณจะดูดีขึ้นทันทีครับ เมื่อคุณมีใบหน้าที่สวยหรือหล่อ บทความเขาได้กล่าวไว้อย่างนี้ครับว่า การศึกษาเรื่องใบหน้าของประเทศออสเตรเลียเนี่ยได้มีการลงคะแนนถึงเรื่องใบหน้าและหลายคนเชื่อว่า เมื่อมีใบหน้าที่สมมาตรนะครับ ใบหน้าที่สวยหรือหล่อเนี่ยจะทำให้คะแนนเรื่องของสุขภาพเนี่ยดีกว่า แม้ในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะใบหน้าที่อิ่มเอิบ หูตาจมูกปากที่สวยเข้ารูป จะช่วยบ่งบอกความรู้สึกถึงการดูแลตัวเองครับผมทำให้หลายๆ คนเวลามองใบหน้าเหล่านี้ จะรู้สึกถึงเรื่องสุขภาพที่ดีกว่านั่นเอง ข้อที่ 2 ครับ คนสวยหรือคนหล่อเนี่ยมีสุขภาพที่ดีกว่าจริงๆ มาถึงข้อที่2นะครับ หลายคนก็คงจะเถียงกันว่า แล้วมันจะดีกว่าได้ยังไงล่ะ แล้วมันจะช่วยในเรื่องประสบความสำเร็จในงานได้ยังไง อันนี้ผมอ้างอิงจากผลวิจัยนะครับ ในบทความนี้กล่าวไว้ว่า ค่าเฉลี่ยของคนที่มีใบหน้าที่สวยงาม หรือใบหน้าที่เข้ารูปเนี่ยมีสุขภาพที่ดีกว่าจริงๆครับ จากงานวิจัยนะ จึงส่งผลไปต่อความมั่นใจในการทำงานครับ หรือแม้แต่การทำงานหนักอีกด้วย อย่างที่เรารู้กันครับว่า เมื่อเรามีสุขภาพที่ดี มันก็ดีต่อการทำงานหนัก แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องทำงานหนักอย่างเดียวนะครับ และมาต่อกันข้อที่ 3 ครับ เชื่อว่าคนหน้าตาดีเนี่ยมีแรงดึงดูดที่มากกว่า อันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงเข้าใจประเด็นนี้ดีนะฮะ ในเรื่องการหาแฟนหรือคู่ครองเนี่ย แต่ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของโอกาสนะครับ เมื่อความสามารถและประสบการณ์มีเท่ากัน การเพิ่มภาพลักษณ์ให้กับองค์กรจึงเป็นสิ่งที่สำคัญครับ และยังสามารถเพิ่มโอกาสในการเปิดบทสนทนาได้อีกด้วยนะครับ ภาพลักษณ์ขององค์กรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยเมื่อเรามีความสามารถและประสบการณ์เท่ากัน คนที่หน้าตาดีกว่าอยู่ในองค์กรเนี่ยมันจะสามารถทำงานได้หลากหลายมากขึ้น และมันส่งผลต่อแรงดึงดูด แม้ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามนั่นเองครับ มาถึงข้อที่ 4 ครับ คนหน้าตาดีเนี่ยส่วนมากมีความฉลาด อ้าว มาถึงข้อนี้หลายๆ คนก็คงจะถามว่า แล้วคนทั่วไปธรรมดาไม่ฉลาดหรอครับ ในเมื่อคนสวยหรือคนหน้าตาดีเนี่ยมีความฉลาดเฉลียวมากกว่า ใจเย็นๆก่อนครับ อันนี้เป็นการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเม็กซิโกนะครับ ได้บอกไว้ว่าความเฉลียวฉลาดนั้นน่ะมีความเชื่อมโยงกับสภาวะร่างกายและหน้าตา รวมไปถึงสุขภาพและความโดดเด่นทางสังคมครับ มันไม่ได้แปลว่าคนหน้าตาทั่วไปจะไม่มีความเฉลียวฉลาดนะครับ ข้อที่ 5 ครับผม คนสวยคนหล่อมักโน้มน้าวใจได้มากกว่า เคยสังเกตตัวเองไหมครับว่าเรามักจะตั้งใจฟังกับคนที่หน้าตาโอเค หรือในมุมมองของเราเนี่ยเขาเป็นคนที่หน้าตาที่จะค่อนข้างจะโอเค แล้วเราก็ตั้งใจฟังในสิ่งที่เขาจะสื่อสาร ข้อที่ 5 นี้ก็เช่นกันครับ คนที่หน้าตาดีเนี่ยสามารถใช้เสน่ห์ทางเพศ เพื่อเรียกร้องความสนใจหรือสร้างบทสนทนา การพูดในการสัมภาษณ์งาน มีเกณฑ์ที่น่าดึงดูดใจและโน้มน้าวใจได้มากกว่านั่นเองครับ ส่วนหนึ่งเพราะเขามีลักษณะบุคลิกภาพที่สำคัญครับ เช่น ทักษะการสื่อสาร ทักษะของสังคม และความฉลาดที่ทำให้เขาเป็นนักสื่อสารที่ดีได้ นักวิจัยยังพบอีกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับผู้พูดที่หน้าตาธรรมดาแล้ว คนที่หน้าตาดีมักมีแรงดึงดูดและพูดจาได้คล่องแคล่วกว่ามากครับผม และก็ข้อที่ 6 ครับ เชื่อไหมครับว่าบริษัทที่มีผู้บริหารหน้าตาดีเนี่ยส่วนใหญ่มียอดขายที่สูงขึ้น เอาละทีนี้ก็ต้องมองมาที่องค์กรตัวเองแล้วนะฮะว่าบรรดา leader บรรดา manager ของเราหน้าตาดีหรือเปล่า แม้แต่อันนี้ก็ไม่ใช่เหตุผลหลักเพียงอย่างเดียวนะครับ ในการศึกษาของเอเจนซี่โฆษณาของเนเธอร์แลนด์ครับผมเกือบ 300 แห่งนะ นักเศรษฐศาสตร์พบว่าบริษัทที่มีผู้บริหารที่หน้าตาดีเนี่ยมีรายได้สูงกว่าปกติ การทำงานโดยรวมและยอดขายเพิ่มสูงขึ้น ผู้บริหารที่มีแรงดึงดูดมากกว่านั่นเองครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะบริษัทที่มีพนักงานที่น่าดึงดูดกว่า และมีความได้เปรียบทางการแข่งขัน เมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ ก็เหมือนกับข้อก่อนๆที่ผมได้กล่าวไว้นะครับว่าคนสวยคนหล่อเนี่ยมักมีแรงดึงดูดใจที่มากกว่า และก็การเปิดบทสนทนาเนี่ยมันน่าฟัง มันน่าติดตามมากกว่านั่นเองครับ ข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายครับผม คนที่หน้าตาดี มักดูน่าเชื่อถือกว่า เอาล่ะ คนที่หน้าตาดีเนี่ยจะได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าคนอื่น เรื่องนี้จริงไหมฮะ เราปฏิเสธกันไม่ได้เลยจริงๆนะครับ ในการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับผม นักวิจัยพบว่าการใช้เครื่องสำอางเนี่ยช่วยเพิ่มแรงดึงดูดให้กับผู้หญิงได้ ส่วนผู้ชายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับ การเพิ่มบุคลิกภาพ และก็การใช้เครื่องสำอางประมาณหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ครับมันจะส่งผลกระทบในเรื่องของความมั่นใจ พอมันมีความมั่นใจ มันจะมีแรงดึงดูด พอมันมีแรงดึงดูด การสื่อสารมันก็จะดีขึ้น ความน่าเชื่อถือของวิชานั้นๆ ก็จะตามมานั่นเองครับ เรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นเพียงแค่บทความหนึ่งเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วมีองค์ประกอบอีกมากมายให้เราได้ตัดสินใจกัน หากมีเพียงแค่หน้าตาที่ดีอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้พอนะครับ ความสามารถก็ต้องมีเช่นกัน และผมเชื่อว่าบุคลิกหรือหน้าตาความสามารถเนี่ยสามารถพัฒนากันได้ เพียงแค่แบ่งเวลาสักนิดมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นหมั่นเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ทุกคนมีที่ทางของตัวเองครับ ก่อนจากกันไปขอฝากคำพูดไว้คำพูดหนึ่งครับ Whatever you are, be a good one เป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากเป็น แค่คุณเป็นคนดีก็พอ สวัสดีครับ